Yeah. Everybody knows that I'm breaking.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตเลี่ยนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการตัดทรง Undercut กันนะครับทุกคน และก็ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าลักษณะเส้นผมของลูกค้าเนี่ยเป็นคนผมเส้นใหญ่และก็หนานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแบ่งผมรอบศีรษะนะครับ เพื่อให้เราทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำการแบ่งผมกันจนเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตเลี่ยนเบอร์สองมาไถสร้างกรอบทรงหรือว่าสร้างฐานทรงก่อนนะครับ สาเหตุที่เลือกใช้ฟันรองปัตเตเลี่ยนเบอร์สองนะครับ เพราะว่าด้วยลักษณะเส้นผมที่หนานะครับ และก็เส้นใหญ่ ถ้าเกิดเราใช้เบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยอาจจะดูยาวเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เบอร์สองเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับลูกค้าทั่วไปแต่สำหรับในกรณีที่ลูกค้าผมเส้นเล็กผมบางนะครับ แนะนำให้ใช้เบอร์ที่สูงกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราใช้ฟันรองเบอร์เดียวเนี่ยไถทุกหัวทุกคนไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าผมเส้นเล็กผมบางเนี่ยเราใช้เบอร์สองไถเนี่ยอาจจะออกมาไม่เหมือนในคลิปก็ได้ อาจจะขาวกว่า ซึ่งมันต้องขาวกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าลักษณะเส้นผมไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆไปตัดเนี่ยก็ดูตามความเหมาะสมหน้างานนะครับ ว่าเราควรจะใช้เบอร์อะไรขึ้นทรงนะครับหลังจากที่เราทำการไถขึ้นทรงกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้หวีใหญ่มาเก็บขอบบริเวณด้านข้างนะครับ โดยเทคนิคการใช้หวีเก็บขอบนะครับ เราจะวางหวีให้เสมอฐานทรงนะครับ เสมอฐานทรงยังไงก็คือให้หน้าหวีเนี่ยชนกับฐานทรงแล้วยกหวีขึ้นตรงๆนะครับ แล้วใช้ปัตเตอร์เลียนไถนะครับ หัวใจสำคัญของการใช้หวีเก็บขอบก็คือมือต้องนิ่งนะครับ และก็น้ำหนักการลงปัตเตอร์เลียนต้องเบา ถ ถ้าเกิดเราลงปัตเตอร์เลียนหนักเกินไปนะครับ จะทำจะทำให้หวียุบเข้าไปในเนื้อผมนะครับ และก็ พอเราตัดเสร็จเนี่ย แนวผมก็จะเกิดเป็นรอยบุ๋ม รอยแหว่งเข้าไปด้านใน ทำให้เราต้องมาแก้หรือว่าเก็บงานซ้ำกันอีกรอบนึงนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราวางปัตเตอร์เลียนหรือว่าเดินหวีเบาๆนะครับ หลังจากที่เราเก็บขอบกันด้วยหวีใหญ่เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ มาไถไล่ตั้งแต่แนวตีนผมด้านล่าง แล้วเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมเบอร์สองนะครับ โดยการไถด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ หนึ่งจุดห้า อย่าไถสูงจนเกินไปนะครับ หรือถ้าเกิดตรงจุดไหนที่เราต้องการไถสูงให้เรายกหน้าฟันปัตเตอร์เลียนลอยนะครับ กินเฉพาะช่วงปลายผมเท่านั้นนะครับ เราจะแนบเฉพาะตรงช่วงด้านล่าง แล้วเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมนะครับ แล้วก็เทคนิคสำคัญก็คือเราจะไถทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ ไถวนซ้ายให้ใช้มุมซ้ายแนบนะครับ ไถไปทางขวาให้ใช้มุมขวาแนบ วิธีนี้ก็จะทำให้เราเชื่อมฟันรองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้หลังจากที่เราไถเสร็จแล้วเนี่ย แนวผมหรือว่าแนวฟันรองจะไม่เป็นขอบนะครับ หลังจากที่เราไถกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ หนึ่งจุดห้า เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งมาไถไล่เก็บแนวตีนผมบริเวณด้านล่างนะครับ ซึ่งการไถด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะเก็บเฉพาะตีนผมเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่ไถขึ้นไปสูงเด็ดขาด ในกรณีที่เราลากปัตเตอร์เลียนขึ้นไปสูงนะครับ เหมือนเดิมเหมือนที่เราไถเบอร์ หนึ่งจุดห้า เลย เราจะยกหน้าฟันปัตเตอร์เลียนลอยนะครับ โดยไม่ให้หน้าฟันติดกับหัวลูกค้า เราจะเลือกเก็บเฉพาะจุดให้ฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยกินผมส่วนเกินนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เราจะไม่แนบตลอดนะครับ และก็อย่าลืมเผยหน้าปัตเตอร์เลียนด้วยทุกเบอร์เวลาที่เราไถนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราไถกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบตัวเล็กนะครับ มากันขอบบริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งเราจะกันตรงช่วงท้ายทอยด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าในคลิปเนี่ยลักษณะตีนผมของลูกค้านะครับ ตรงช่วงท้ายทอยเนี่ยขึ้นไม่เสมอกัน ซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนตัว เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยไปเฉยๆอย่างนั้นนะครับ ก็จะดูไม่สวย เพราะฉะนั้นผมก็จะกันเก็บงานตรงช่วงด้านหลังด้วย เป็นลักษณะคล้ายๆตัว วี หรือว่ารูปสามเหลี่ยมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรากันขอบกันด้วยปัตเตอร์เลียนตัวเล็กเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องโกนหนวดเนี่ยมาย้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะใช้เครื่องโกนหนวดมาเก็บตรงช่วงตอผมนะครับ สำหรับเครื่องโกนหนวดนะครับ จะกินเฉพาะตอผมเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะผมที่ยาวนะครับ เครื่องโกนหนวดเนี่ยจะตัดไม่เข้านะครับ ถ้าเกิดเป็นผมยาวๆ เพราะฉะนั้นเวลาก่อนที่เราจะใช้ก็ต้องไถให้เหลือแค่ตอ แล้วค่อยใช้เครื่องโกนหนวดมาตามนะครับจะทำให้แนวผมเนี่ยเกลี้ยงนะครับ ไม่เหลือตอผม หลังจากที่เราทำงานด้านล่างกันจนเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาซอยผมด้านบนกันนะครับ โดยการซอยผมด้านบนนะครับ ผมก็จะฉีดน้ำให้ผมเนี่ยเปียกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นไกด์ไลน์ชัดเจน และก็ผมเนี่ยจะได้หวีง่ายนะครับ เราจะเคลียร์เส้นผมให้ลงเป็นแนวผมธรรมชาติของลูกค้าก่อนนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิป เพื่อที่เราจะได้เริ่มสร้างกรอบทรงนะครับ สำหรับการซอยผมนะครับ ผมก็จะเริ่มสร้างกรอบทรงก่อนเริ่มจากด้านหลังนะครับ โดยเราจะคีบเอาฐานทรงเนี่ยขึ้นมาเป็น guideline นะครับ แต่ว่าเวลาซอยนะครับ ผมจะซอยให้ต่ำกว่าฐานทรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาผมแห้งนะครับ ผมลูกค้าเนี่ยจะกระดกขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อช่วงที่ผมลูกค้าแห้งด้วยนะครับ อย่าซอยพอดีจนเกินไปให้เผื่อระยะนิดนึงนะครับ ให้ล้นฐานทรงลงมาหน่อย นี่คือในกรณีที่เราแบ่งผมรอบหัวนะครับ แต่ถ้าเราตัด undercut จริงๆอ่ะเราไม่แบ่งข้างหลังเนี่ยก็จะทำงานง่ายกว่านะครับ ก็คือไม่ต้องมาสร้างกรอบทรงด้านหลังสามารถรวบมาเป็น guideline ด้านข้างได้เลยนะครับ เราก็จะสร้างกรอบทรงด้านหลังด้านข้างนะครับ ซ้ายขวาทั้งสองฝั่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราซอยสร้างกรอบทรงเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาซอยไล่ layer ด้านบนนะครับ โดยการซอยไล่ layer นะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นสามแถวนะครับอ่าแบ่งเป็นสามแถวเหมือนเดิมนะครับ โดยบริเวณด้านบนเราจะเริ่มซอยจากด้านข้าง โดยยึดแนว guideline เนี่ย โดยยึดแนวผมที่เราสร้างกรอบทรงมาเป็น guideline นะครับ การวางนะครับ การยกช่อองศาจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับเราก็จะเริ่มซอยไล่ไปทีละช่อนะครับ โดยบริเวณตรงมุมหน้าผากเราก็จะเหลือไว้เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่ซอย เราจะซอยแค่ด้านหลังไล่มาถึงช่อสุดท้ายมุมหน้าผากเนี่ย เราจะเก็บไว้ไม่ซอยนะครับ หลังจากที่เราซอยไล่ layer ด้านบนเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาซอยเก็บงานด้านหลังนะครับ โดยการเก็บงานด้านหลังทรง Undercut เนี่ย เราจะยกช่อผม สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วดึงแนวฐานทรงนะครับ หรือว่ากรอบทรงด้านล่างเนี่ยขึ้นมาเป็น guideline หลังจากที่เราซอยจนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ไดร์เนี่ยมาเป่าผมให้ผมลูกค้าแห้งก่อนนะครับ เราค่อยจะมาซอยให้เนื้อผมบางลงทีหลังนะครับ หลังจากเป่าผมจนแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรตัดนะครับ มาทำการ point cutting นะครับ เก้าสิบ องศาเพื่อลดจำนวนเนื้อผมลูกค้านะครับ ให้บางลง ทำให้ปลายผมของลูกค้าเนี่ยพลิ้วไหวดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเราจะยกเก็บทีละช่อนะครับ แล้วแทงกรรไกรเข้ามา เก้าสิบ องศา โดยใช้กรรไกรตัดนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิป สำหรับแนวผมด้านบนนะครับ เราจะไม่ซอยสั้นจนเกินไป เพราะว่าผมจะเหลือไว้ให้ลูกค้าเสยแสกด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ทั้งเสยเป็นคอมมาก็ได้ หรือว่าจะปัดเป๋ไปด้านข้างเป็น Undercut ธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ